สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวคลิปส่องนะส่องเขานะคะกับคนที่เขาไปเลือกนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะในทุกสถานะนั่นแหละไม่ว่าคุณจะเคยมีสถานะอะไรกับเขาก็ตามทีนะคะมาก่อนมาหลังนะก็มาดูกันว่าตอนนี้เขานะคะกับคนที่เขาไปเลือกหรือคนที่เขาเลือกที่จะอยู่ด้วยหรือเขากับคนที่เขาเลือกไปมีสถานะด้วยเนี่ยตอนนี้เขาและคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างและตัวคุณเองเป็นยังไงกันบ้างนะคะขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนคนที่เข้ามาส่องนะคะ มันก็มีกันบ้างแหละเขาส่องเราเราส่องเขาเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่เราไม่ได้แบบไปจับจ้วงไปล้วงหรือไปทับถมอะไรกันขนาดนั้นนะคะแต่ว่าดูไว้ใช่ว่า <laughs> ใส่บาแบกหามนะคะให้เรารู้เขารู้เรานะลบสิบครั้งชนะสิบครั้งประมาณนั้นนะคะเผื่อเขาอยู่ๆก็วนกลับเข้ามาจะได้รู้ว่ากลับมาเพื่ออะไรกันนะนะคะจะได้รู้จะได้ไม่ตกเป็น ผู้ถูกกระทำอีกนะคะอ่ะดูคุณซิเป็นยังไงกันได้บ้างนะคะพลังงานของคุณเป็น Nine of Wands นะคะดูเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในชีวิตนะคะมีบางอย่างที่คุณกำลังทำกำลังเดินทางกำลัง continue อยู่มีความตื่นเต้นที่จะทำนะคะเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละนะเป็นสิ่งที่ช่วยคนอื่นได้ด้วยนะคะทำบนพื้นฐานของความถูกต้องนะคะอาจจะเป็นเรื่องของงานนะเป็นพลัง เป็นไอดอลเป็นกำลังใจที่ดีให้กับใครหลายๆคนก็ได้นะคะคนบางคนทำงานเกี่ยวกับการกุศลเกี่ยวกับองค์กรที่แบบว่าช่วยเหลือหรือเกี่ยวกับศาสนาอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณจะค่อนข้างที่จะมีพลังงานบวกๆอ่ะในเชิงที่ดีมากๆแล้วก็ มีพลังงานของความเป็นอิสระนะคะได้เริ่มต้นใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆได้ลองทำอะไรใหม่ๆหรืองานที่ทำอยู่นำพาไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่กำลังเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะคุณ move on ไปสู่จุดเป้าหมายข้างหน้ากำลังย้ายบ้านย้ายประเทศนะคะหรือมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะในเชิงบวกนะในชีวิตของคุณนะคะอ่ะคราวนี้เราก็มาแอบดูเขาสักหน่อยก็แล้วกันนะคะในเมื่อชีวิตคุณเนี่ยก็กำลังจะไปได้ดีกำลังจะไปได้สวยแล้วนะคะตัวเขาคนนี้จะกลับมาทวง ทวงชีวิตของคุณอีกหรือเปล่านะดูพลังงานของเขาก่อนนะคะพลังงานเขาเป็นยังไง ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะคนที่คุณมาถามถึงโอ้ตัวเขาเองก็ไม่แย่นะมีพลังงานของ Nine of Cups นะคะดูดีเลยแหละมีพลังงานของเก้าถ้วยนะคะเป็นความพึงพอใจอะไรบางอย่างที่เขาเคยปรารถนาแล้วก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะได้รับมันหรือเขาอยู่ในจุดที่เขาเลือกได้จุดในอยู่ในจุดที่เขาพอใจพอพึงพอใจไม่ว่าจะเรื่องของเงินทองเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความรักความปรารถนา การมีครอบครัวนะคะ การมีลูกนะ ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างหยิ่งเลยแหละนะคะ เขาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ แล้วทำให้เขาค่อนข้างมีความสุขในชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองก็มีความสุขนะ ก็ดูไม่ได้แพ้กันเลยนะคะ คุณยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความดี คุณก็มุ่งเป้าไปที่ชีวิตที่มันแบบทำแต่ความดีอะ ส่วนตัวเขาเองก็เน้นเรื่องของวัตถุเรื่องของจิตใจของตัวเองนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ คราวนี้เขาดีขนาดนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้างในตอนนี้ แอบถามสักหน่อยก่อนที่เราจะไปดูชีวิตเขานะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้บ้างคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ คนคนนี้ที่คุณมาถามถึง King of Pentacles เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบ หรือตอนนี้คุณมีความรับผิดชอบในชีวิตอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องบางอย่างให้เขาเซอร์ไพรส์นะคะ หรือเขาอยากจะมาเซอร์ไพรส์อะไรคุณไหม ถ้าเขาเคยไม่ดีกับคุณ เขาทำร้ายจิตใจคุณ หรือว่าเขาเคยแบบยืมเงินคุณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าตัวเขาอยากจะมา มารับผิดชอบ หรือว่าเขาเคยก่อหนี้ก่อสินอะไรไว้ เขาเองก็อยากจะกลับมารับผิดชอบนะคะ แบบที่คุณไม่คาด ไม่คาดเอาไว้ ไม่คาดคิดเอาไว้อะ แล้วมันทำให้คุณเปลี่ยนความรู้สึกกับคนคนนี้ เขาอยากจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณบางอย่าง หรือว่าอยากให้คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาอย่างที่ชัดเจน เป็นความรู้สึกที่อยากจะรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้น หรือเคยเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ เพื่อที่จะให้ มันไปสู่จุดที่เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ความรู้สึกที่มันเท่ากันอะความรู้สึกดีๆที่มีเท่ากัน ถ้าเขาเองนะดีในชีวิตอยู่แล้ว เขาก็อยากจะมาทำดีมา มาดูแล มาเผื่อแผ่ให้กับคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาดูมีอีโก้มาก พราวมาก ภูมิใจในตัวเองมากๆเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะ แต่มองดูว่าน่าจะมีความสุข สุขมากๆในชีวิตของเขาเลย เป็นสิ่งที่เขาอาจจะลงมือทำด้วยตัวของเขาเองเนี่ยแหละนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ พราวในตัวเองมากๆเลยนะคะ คราวนี้มาดูกันว่าแล้วความสัมพันธ์ของเขาล่ะเป็นยังไง ทำไมเขาถึงอยากจะมารับผิดชอบเรา มาอยากจะดูแลเรา อยากจะมาให้เวลา หรือว่าอยากจะมาแบบ มารับผิดชอบในสิ่ง หรือว่าอยากจะมาเซอร์ไพรส์อะไรตรงนี้กับเรา หรือเขาเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของตัวเองบางอย่างหรือเปล่านะคะ ที่มีกับเรานะ อืม เขาอาจจะรู้สึกก็ได้นะว่าตัวเขายังมั่นคงกับคุณอยู่เลยอะ เขาก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันว่า คุณกับเขาผ่านอะไรกันมา ทะเลาะกันมาตั้งเยอะ แต่ก็ไม่เคยแบบ มันไม่เคยทำให้ความรู้สึกหรือความมั่นคงที่มีกับคุณอะ มันตายจากไป มันยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทำให้เขาเติบโตมากขึ้น มากขึ้น คุณ คุณเป็นคุณครูอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็ได้นะ อ่ะ แต่ในเมื่อเขาเลือกคนอื่นแล้วเนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไง เป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้คะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนที่เขาไปเลือกคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนที่เขาไปเลือกในตอนนี้ โอ้ เขาเหงานะ ถ้าเขาไม่เหงาก็ เขาทำให้คนของเขาอะเหงา เคว้งคว้าง เป็นความสัมพันธ์ที่ รู้สึกถึงความเคว้งคว้าง รู้สึกถึงความขาดแคลน ความไม่เติมเต็ม การลงทุนที่ผิดผิดพลาด การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือการอยาก คิดกลับมาทบทวน ใน ในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม ถามว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคนของเขาที่เขาไปเลือกเนี่ย ถ้าเขาเคยรักกันมากๆ หรือเขาเคยมีความรู้สึกให้กับคนนี้มากๆในเชิงชู้สาวอะ มันเหมือนตอนเนี้ยความรู้สึกมันเหมือนลดระดับลงไป มันเหมือนกับเขาไปขาดอะไรมาแล้วก็ได้คนนี้เข้ามาในชีวิตเนาะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง เป็นเหมือนเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนสนิท แล้วก็ทำให้เขาดึงดูดในความสัมพันธ์นี้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง หรือว่าคนคนนี้เข้ามาตอนที่เขารู้สึก เคว้งคว้างที่สุดในชีวิตก็ได้ เลยทำให้เขาเนี่ยยอมที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ายอมยกใจให้กับคนนี้หรือเปล่านะคะ แต่ดูแล้วมันเป็นเชิงเพื่อนนะคะ อืม ในตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างกับคนคนนี้คะ ในตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็ มาดามใจกันมาดูแลกันก็เลยเปิดใจให้ไหมนะคะ ตอนนี้ในความสัมพันธ์นี้ของเขากับคนคนนี้เนี่ยเป็นยังไงได้บ้างคะ อืม อยู่บนพื้นฐานของความมีเหตุผลเนาะ คุยกันในเชิงแบบคุยกันรู้เรื่องอะ อ่ะก็คุยกันรู้เรื่องนะคะ มีแผนอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วก็ เคยตัดสินใจลงมือทำไปด้วยนะ เช่นการที่ อาจจะเคยแบบ ลงทุนในความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ ให้ใจกันไป เปิดใจให้กันอะไรประมาณนั้นนะ อืม ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงอีก แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็แอบเห็นถึงความเจ็บปวด ความทรมานใจ ความเศร้า ความเหงานะคะ เกิดขึ้น มันโอเค มันอยู่เป็นเพื่อนกันได้แหละ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่ในใจอ่ะ มัน มันไม่ได้หายไปอ่ะ เป็นคนที่เข้ามาอยู่ เป็นคนที่เข้ามาปลอบประโลมได้ ต่อให้ดีแค่ไหนก็ มันเหมือนกับไอ้ความ ความต้องการหรือสิ่งที่หายไปตรงนั้น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้น มันก็ไม่ได้หายไปอะค่ะ อืม เหมือนพลังงานเขา อืมเขากำลังจะมีน้องไหมกำลังจะมีลูกนะคะ เพราะพลังงานเห็น The Emperor กับ The Empress อยู่ร่วมกันเนาะ พอถามว่าเขากับความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงอะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ของเขากำลังจะมีอะไรเกิดใหม่ เหมือนกับอยากมีเพื่อที่จะมาเยียวยาความรู้สึก ที่มันเป็นทุกข์อะ รู้สึกขาดเนี่ย ไอ้ที่ขาดที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่า ในเมื่อเขาสร้างอะไรกับคนนี้แล้วเนี่ยลงทุนกันไปด้วยแล้วอะไปกันให้แบบ สิ่งที่ขาดอาจจะเป็นลูกไหมอะไรประมาณนั้น ก็เลยอยากมีลูก แล้วก็น่าจะเพิ่งตั้งครรภ์ เพราะดูแล้วเขาแฮปปี้มากๆกับผลงานของตัวเองนะคะมองดูว่าเหมือนเขาแบบ กำลังจะมีลูกกับคนนี้อ่ะ อืมมีลูกด้วยกัน แล้วความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนแบบ แม้จะรู้สึกไม่ได้ตกหลุมรักหรือเขาอาจจะรักก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนที่ไปกันได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วคุยกันได้เรื่อยๆอ่ะโอเคความทุกข์ตรงนั้นก็ไม่รู้จะเยียวยายังไงก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นงั้นลองมีลูกดูไหมเผื่อเผื่อดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเขาท้องนะเหมือนคนของเขาหรือความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับโอเคถ้าเขาทั้งคู่ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกเติมเต็มขนาดนั้นอ่ะก็เลยเหมือนงั้นลองมีลูกดูไหมอืมลูกอาจจะเป็นศูนย์กลางในชีวิตแล้วทำให้เติมเต็มก็ได้ประมาณนั้นนะคะ อ่ะความสัมพันธ์เขาน่าจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเป็นไอเดียใหม่ๆเป็นคนนี่แหละเป็นคนก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วยังไงอีกคะในตอนนี้สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง หรือเขาอยากมาเซอร์ไพรส์คุณว่าเออตอนนี้ที่เขาแบบ เขาอยากจะบอกคุณหรือว่าสิ่งที่ทำให้เขาแบบตกตะกอนได้สิ่งที่คุณสอนเขาหรืออะไรเนี่ย นั่นคือการที่เขาจะต้องมีอะไรที่ต้องเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบจริงๆในชีวิตอะก็คือการมีลูกนั่นเองนะคะเหมือนเขาจะตกตะกอนในเรื่องนี้ได้ว่าเออเขาอาจจะต้องเติบโตและการที่เขาจะต้องเติบโตได้เนี่ยเขาคงจะต้องมีลูกนั่นแหละ ลูกอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหรือว่า มาเติมเต็มกับสิ่งที่เขาต้องฮีลอ่ะอืม ความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงอีก มันเหมือนกับการที่เขามองย้อนกลับไปแล้วก็ มีบางอย่างที่เขาตระหนักได้ คิดได้ทบทวนได้จากสิ่งที่เคยตายไปสิ่งที่เคยแบบ มันเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่พุ่งเข้ามาหาเขาอะนะคะเป็นแบบที่เขาไม่เคย ไม่เคยเชื่อ หรือสิ่งที่จบลงไปแล้วอยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่เข้ามาในหัวเขาอะ หรือเป็นอะไรลับๆที่เกิดขึ้นในใจของเขาก็ได้นะคะ เออ มาถามถึงความสัมพันธ์เขาเนาะ แต่ว่ามันดันเป็นอะไรที่ขึ้นมาแบบแปลกๆ <laughs> ซึ่งมันดูไม่ค่อยเกี่ยวในความสัมพันธ์ที่เขาเป็นเท่าไหร่ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เหมือนตัวเขาอ่ะอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ก็ทำให้มีความสุขได้จริงๆนั่นแหละ แต่ว่า จิตวิญญาณของเขาเหมือนดันไปอยู่อีกที่หนึ่งอะค่ะ เป็นจิตวิญญาณที่นึกถึงแล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้น แต่เป็นจิตวิญญาณที่เคยเคยตายไปแล้วมันก็เหมือนกับเติบโตขึ้นมาใหม่ หรือเขารู้สึกว่าเขา transform กับสิ่งที่เขารอคอยอะไรเงี้ย หรือแปดเดือนหลังจากเนี้ยเหมือนเป็นการที่เขารอคอยที่จะเห็นหน้าลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับรอให้ลูกเกิดออกมา แล้วก็มันเหมือนกับว่าเขาจะได้มีการปรับเปลี่ยน mindset เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เป็น เป็นอะไรที่เขา look forward ในการตั้งหน้า ตั้งตารออยู่อ่ะ เหมือนเขาอยากเซอร์ไพรส์คุณด้วย ด้วยข้อความนี้ค่ะว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคนนะ แล้วก็ขอบคุณที่คุณอ่ะเข้ามาสอนเขาอะไรบางอย่างประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาเองก็เซอร์ไพรส์นะคะ อืม แล้วหลังจากนี้ชีวิตของเขานะคะ ที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอการเกิดใหม่ของเด็ก หรือการเกิดใหม่ของบางสิ่งบางอย่างที่เขารอคอยอยู่เนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับชีวิตของเขาอ่ะดูแล้วเขาก็เหมือนกับมีการ transform เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นแล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจเขากันดีกว่านะคะ อืม เขาจะเป็นยังไง อืม คือจริงๆชีวิตของเขาเองเนี่ย หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย ตัวเขาเองนะคะ ก็คงจะ ในบางคนเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ยินข่าวเขาไปเลยอะ เขาอาจจะเงียบหายไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเอง หรือว่าไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนะคะ เข้ามาจุนเจือครอบครัวของเขา หรือว่าความสัมพันธ์นี้ต่อไปอะ เหมือนเขาเองจะเข้าไปอยู่ในเวความสัมพันธ์ของเขาเองอะค่ะ อืม มีอะไรบางอย่างนะ อืม อืม การนำมาซึ่งความมั่นคง การนำมาซึ่ง ซึ่งชีวิตที่ เป็นครอบครัวเป็นความมั่นคงอะ มันไม่ง่ายอะ เหมือนหลังจากเนี้ยเขาจะหนักจะตระหนักได้ว่า ชีวิต ที่เรียกว่าครอบครัวจริงๆ การสร้างครอบครัวจริงๆ มัน มันไม่ง่ายเลยอะ มันค่อนข้างที่จะทริกกี้เขาเหมือนเขาจะต้อง ทำอะไรที่หนักกว่านี้ แบกภาระมากกว่านี้ หรือว่าเขาอาจจะนอนไม่หลับหรือนอนไม่พออย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือ แต่อาจจะไม่ได้ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณก็ได้นะ แต่ไพ่ใบนี้เคยเปิด แล้วก็มีคน เอ่อ ดูที่ดูให้ลูกดวงเนาะ ลูกดวงบอกว่าคุณพ่อจะมายืมเงินค่ะ เออ เขาอาจจะมาขอยืมเงินคุณก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปนะคะ แต่ดูเหมือนเขา เขาจะต้องใช้เงิน ใช้เงินเยอะกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าการให้กำเนิดอะไรบางอย่าง เพื่อความมั่นคงของเขาอะ เขาอาจจะไม่ได้ยืมคุณก็ได้ แต่ว่ามันเห็นชัดเจนว่าเขาจะมีภาระที่ดูแล้ว มันเป็นภาระที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบหลังจากนี้นะคะ ซึ่งมันจะเข้ามาทริกกี้ในพลังงานของเขา แล้วก็ทำให้เขาตื่นรู้อะไรบางอย่าง ตระหนักได้อะไรบางอย่าง หรือตระหนักถึงใครบางคนที่เคยบอกอะไรเขาเอาไว้ หรือการที่คุณเคยพูดอะไรเอาไว้ก็ได้ มันจะทำให้เขาคิดได้บางอย่าง อืม แต่ถามว่าโดยรวมแล้วเขาจะทำมันไหม ก็ทำอะค่ะ เพราะเป็นไพ่ Four of Wands คือมันเป็นการ มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วเนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงก็คือการมีอยู่จริงของครอบครัว การแต่งงานหรือว่าความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดูแล้ว เออ แม้ว่ามันจะเคยมีอะไรที่ทริกกี้ โกหก หลอกลวง พูดไม่หมด พูดไม่จบ หรือว่า อะไรบางอย่างที่ทำให้เครียดอะ มันก็จะชัดเจนอะ เป็น Four of Wands อืม ไม่แน่ใจเลยนะคะ <laughs> เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดูสับสนนะ อะ แต่ว่ามันจะมีผลอะไรกับคุณไหม อะ ดูหน่อยซิว่ามันจะมีผลอะไรกับคุณไหม คุณจะได้รับรู้หรือคุณจะรู้สึกอะไรกับเหตุการณ์นี้ไหมคะ คุณจะรู้สึกถึง คอนฟลิกต์ ความขัดแย้ง หรือคุณจะได้รับ ความยุติธรรม justice จะเข้าข้างคุณ จากข้อพิพาทที่เคยผ่านมา อืม คุณจะรู้เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินจาก แล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปแล้ว ความขัดแย้ง มีผลกับคุณไหมหรอ คุณอาจจะได้รับข่าวนี้โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะ มันอาจจะเป็นข่าวที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะแย่สำหรับคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องนี้ที่เขาแบบ มีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังแล้วแหละกับคนคนนี้นะคะ แต่นี่มันก็คือความชัดเจนอย่างที่สุดแล้วอะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าอารมณ์คุณมันตีกัน หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่เชื่อ ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะรับมันได้ แล้วก็เป็น The Justice แล้วคุณก็จะ move on ไปจากคนคนนี้จริงๆอะ มันเหมือนถึงเวลาแล้วที่ได้ปลดปล่อยคุณ ความเจ็บปวดอาจจะปลดปล่อยคุณนะคะ ให้มันเป็นอิสระแล้วก็ได้ได้ดำเนิน ได้เดินทางไปข้างหน้ากับชีวิตของคุณจริงๆ อืม อืม อีกสิ่งหนึ่งคือให้ระวัง คำพูดของเขาที่โกหกด้วย เขาอาจจะพูดว่าเขายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีครอบครัว แต่ว่าถ้าเขาคุยกับคุณอยู่หรือว่าเขาเข้าหาคุณอยู่ เขาอาจจะมีการโกหกอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากไม่ไม่อยากสูญเสียคุณไป หรือเขารู้ว่าคุณกำลัง move on อะไรเงี้ย เขาอาจจะโกหกอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นก็ให้ดูดีๆ แล้วก็ดูว่า ผลจากการที่ สถานการณ์ในชีวิตของเขาในตอนนี้ จะส่งผลให้คุณน่ะ ปวดใจหรือรับทราบกับสิ่งนี้ แล้วก็มันเหมือนกับเป็น ฉากสุดท้ายแล้วที่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องตัด มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องไป เพราะมองเห็นว่าคุณจะไปข้างหน้า มีการโยกย้าย มีการไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เหมือนกับพาตัวเองไปอะ หลบหนีออกจากความเจ็บปวด แล้วก็ไอ้ที่มันคอนฟลิกต์ตรงนี้ออกไปซะอะไรประมาณเนี้ย เออ เหมือนคุณจะไปข้างหน้ากับชีวิตนะคะ แล้วก็ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือ move forward ไปก่อนแหละ ไม่รู้แหละว่าจะ move on ได้ไหม แต่ว่าออกไปจากสถานการณ์นี้ก่อน แบบ complete อืม คิดว่าแบบนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะ อาจจะตรงเพียงแค่คนบางกลุ่มหรือ อาจจะเป็นแค่เรื่องของใครบางคน หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปคิดมากคิดเยอะนะคะ หรือว่าเอาไปตัดสินใจในความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ กับแม่หมอที่คุณไว้ใจนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย